สวัสดีจ้า สวัสดีทุกท่านนะคะ Hi everything ค่ะ วันนี้ได้ก๋วยเตี๋ยวแห้งกับส้มตำเด้อจ้า ผักแกล้มนิดหน่อย เตี๋ยวแห้งกับส้มตำมาเด้อ มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ อ้าวแม่ ค่อยทำไมไม่มีตะเกียบมาให้ค่อยหน่อย กับส้อมกับบ่วงนะแม่ ตำป่าทุกคน ตำป่าแซ่บแซ่บ คือกินเจ็บท้อง เจ็บท้อง
นั่นค่ะ
เจ็บแผล เจ็บตึงแผลมาแล้ว
ซื้อรถดีเลย
ส้มตำ นี่ตำป่าเลย ตำป่ากินคู่กับก๋วยเตี๋ยวแห้ง กรอบมัน เลยกินหน่อย
ฮะ
หามันกิน มากินน้ำบด แล้วให้กินยัง ฮะ
กินแล้ว
บ่กินบ่จ้ะ
เจ็บแผลน้อย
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 ตำบักหุ่งกับก๋วยเตี๋ยวแห้ง เส้นหลายหลาย ตองเฮ็ด มือมันใหญ่ ปกติลีลาเฮ็ดบ่ได้จับหลายปานนี้ ข้าวเปียกนะ เขายังบ่ได้ต้มเส้น เขายังไม่อืด ก็เลยบ่ได้ต้มเส้นมา
ซื้อมาแล้วบ่
เออแล้ว กับข้าวอย่างอื่นก็มี ผัดเผ็ดหมูอะ ใส่พริกไทย ใส่พริกแกงป่า แล้วใส่พริกแกงอันใต้อะ ข้าวแล้วก็มีอะ เราซื้อข้าวมาพร้อม กินยาคลายกล้ามเนื้อบุ
กินแล้ว KFC
ฮะ แล้วจังไปอันนั่นจ้ะ สิไปกิ่งหรือสิไปธันวา ธันวากับซื้อยาก็ได้ ถ้าทอนเนาะ พอดีไปซื้ออันกาแฟนำ ค่อยเช็คมึก
เป็นของอันนั้นเป็นเปล่า
ซื้ออัน ร้านขายยาก็ได้เขามีบัตรนี่คือกันร้านขายยา
เอาละ
อืมโอ้ย
เอาค่ะ เอายายบอก
วันนี้แล้วเขาแถมมาในนี้ <coughs> แถมมาในนั้น เดี๋ยวให้หน่อย
เป็นผักตำป่า
ตำป่าครับ ก็ ข้างร้าน ก๋วยเตี๋ยว
อืม
เส้นเหนียวนุ่ม ขอกัดก่อน ไปแล้ว บ๊ายบาย